โอ๊ยช่วงนี้รู้สึกพักผ่อนไม่เพียงพอเลย งานก็เยอะ อีเวนต์ก็แยะแต่จะต้องไปฟิตเนสอีก <sighs> หุยแต่เรามีหมอนบาลานซ์ชาร์จพลัง
หมอนรุ่นบาลานซ์จากเรดเกียร์หมอนติดอันดับที่ขายดีที่สุดในประเทศอเมริกา หมอนบาลานซ์ต่างจากหมอนอื่นยังไงนะ หมอนทั่วไปไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสรีระของทุกคน หมอนบาลานซ์เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยี ด้วยเนื้อผ้าไดเทค Boost และแผง Air X Boost นวัตกรรมที่ให้ความนุ่มแต่แน่น เทคโนโลยีที่รองรับสรีระของคุณอย่างนุ่มนวล เนื้อผ้าไดเทคไล่อากาศระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี แผง Air X เทคโนโลยีระบายความร้อนเพิ่มการไหลเวียนของอากาศ หมอนบาลานซ์มี4ระดับให้เลือกคือ 0.0 1.0 2.0 และ 3.0